ตรคุณครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
บัตรถูกระงับ ช่างเถอะไม่เอาละ
ขอโทษนะครับ คุณต้องซื้อนะครับ คุณดึงป้ายราคาออกแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ กระเป๋านี้มันพิเศษยังไง มันทำจากอะไร ทำไมแพงจังเลย
ไม่ใช่อะไรหรอก แค่คอลเลกชันล่าสุดไม่ใช่รุ่น limited ด้วยอะแต่ว่ามันสวยมากเลยนะ
คุณรู้ปะเพราะไอ้กระเป๋า limited ของคุณเนี่ย
หืม
ทำให้เราไม่มีเงิน ซื้อตั๋วกลับ
หมายความว่าไง แล้วเงินรางวัลที่แข่งล่ะ
เงินรางวัลเหรอ ผมมาแข่งเพื่อต้าปิง เงินเป็นของเขาเนอะ ผมใช้ไม่ได้หรอก เหรียญเดียวก็ไม่ได้ ไม่เอา
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย คุณเป็นคนแข่ง เป็นคนโดนต่อย จะเป็นเงินของเขาได้ยังไง
เฮ้ย เรื่องของผู้ชาย คุณไม่เข้าใจหรอก
ฮะไม่ได้อะฉันอยากกลับบ้านนะฉันอยากกลับบ้าน
นี่ อะไรนี่ หยุดเลยนะ กระเป๋าใบนั้นน่ะมันแพงมากนะ คุณระวังหน่อยสิ ใช้ใบนี้ตีผมดีกว่า ใบนี้นะ ตีมาเลย
นี่มันรุ่น limited นะ
<laughs>
ทำไมถึงได้โง่จังเลยสมองคุณนี่มีแต่กล้ามเนื้อหรือไงอะฮะ
เอ้ยนี่อะไรของคุณเนี่ย
นี่ฉันจะตีคุณ
อะไรเนี่ย นี่ คุณโกหกรุ่น limited อะไรกันน่ะคุณซื้อมาไม่ได้ด้วยซ้ำ
ไม่รู้จักหรือไงเล่า
ถ้าไม่ได้ผม คุณมาที่นี่ไม่ได้แล้วนะเข้าใจป่ะ
นี่คุณ มันโง่ที่สุดเลยนี่หยุดเลยนะ
โกหกต่อไปเถอะ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุด
จะแพงขนาดนั้นได้ไง
เป็นอะไร หน้าดูซีดๆนะ อ๋อ ไม่เป็นไร สงสัยนอนไม่พอ แล้วก็เป็นหวัดนะ <coughs> พักที่ห้องกาแฟก็ได้ ไม่เป็นไร เราอยู่นี่แหละ โอเค งั้นของีบหน่อย ขอบคุณมากนะ ไปเถอะ ฉันตามพวกเขาไปก่อนนะ
เป็นโฆษณาที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำ ไม่เหมือนงานอื่นเลย
เป็นเกียรติมากเลยครับ
นี่ของขวัญให้เย่เจ้าเจ๋นะ ฉันชอบเธอมากเลยค่ะ อ๋อ ฉันอยากให้เธอเอง
เจ้าเฉยอยู่ที่ไหน
อ๋อ เธออาการไม่ค่อยดี พักอยู่ที่ห้องกาแฟค่ะ
หืม
เย่เจ้าเฉย โอริยามาหา เย่เจ้าเฉย
เธอเป็นอะไรเหรอ
ผมจะพาไปโรงพยาบาลสุชินส่งโอริยาด้วย
ได้ค่ะ